ดับกันอะยังไปเปรียบเทียบลิซ่าอะไรเงี้ยผมไม่เข้าข้างตัวผมหรือตัวตัวไม่เข้าข้างตัวผมหรือตัวตัวคนที่ผมคุยนะ เราคนละระดับกันจริงๆครับผมผมขอโทษแทนด้วยใครที่ไปเปรียบเทียบนะผมรู้สึกว่าชอบใครรักใครก็รักคนนั้นให้สุดๆน่ารักน่ารักแต่อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันนะตัวผมยังรู้ระดับตัวพวกผมกันอยู่อะไรเงี้ยครับผมใช่
เรียกว่าเราก็ได้เห็นกับกระแสดราม่าดังกล่าวแล้ว
ผมเนี่ยเห็นแล้วเวลากระแสดราม่าอะไรที่ผมเข้าไปเบรกได้ตัวผมก็จะกระโดดเข้าไปเบรกเลยทั้งที่จริงๆตัวผมไม่ใช่คนสร้างหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนทำให้มันมีกระแสอะไรพวกนั้นเงี้ยเพราะเราไม่ได้ชอบการที่แบบว่าในกระแสที่มันไปพาดพิงใครอยู่แล้วแล้วมันน่าอายนะตัวผมผมปกติผมเป็นคนไม่ชอบเปรียบเทียบเรื่องเรื่องการมีสิ่งของหรือหรือความถึงหน้าตาผมจะหล่อมากใช่ไหมพี่แต่ผมก็ไม่เคยเอาหน้าตาผมไปเปรียบเทียบที่ไหนอะไรเงี้ย <laughs> ผมผมผมแซวเล่นนะผมรู้สึกว่าแบบเราเราอยู่ของเราแล้วทำของเราให้ดีที่สุดแล้วเรามีโอกาสเราก็ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเราสนับสนุนใครได้ช่วยกันใครได้มันก็เป็นอะไรที่ที่ดีที่สุดก็เป็นสิ่งที่อยากทำให้มันได้นานๆที่สุดครับ
แต่คือถ้าแน็กเห็นแน็กก็คือไปเตือนแฟนคลับ
เตือนผมเนี่ยเป็นคนโดดลงไปคอมหรือถ้าวันไหนผมไม่ไหวจริงก็จะเข้าไปไลฟ์แล้วก็จะพูดถึงว่าให้ทุกคนเนี่ยช่วย หยุดพูดถึงบางเรื่องที่มันไม่ควรพูดนะหยุดพูดถึงบางเรื่องที่มันไม่จริงนะหรือบางเรื่องที่แบบเราเก็บกดมากเราก็พูดได้ไม่ได้บ้างเราก็จะพยายามมีช่วงเวลาระบายของเราบ้างบางทีเราอาจจะโดดไปในช่อง ไอ จี ระบายโดดไปในช่อง YouTube บ้าง อะไรเงี้ยก็พยายามไปในหลายหลายๆที่ได้เจอเพื่อนๆแปลกใหม่ดีครับผม
เหมือนความคิดเห็นในโซเชียลแน็กก็ควบคุมไม่หมดเนาะเพราะว่าเหมือนแบบเออ
ควบคุมไม่ได้อยู่แล้วครับมันเยอะมากแล้วคือมีมีคนที่เข้ามาใหม่ๆอีกเยอะแยะมากมายก็เหมือนทุกวันนี้ก็ยังมีคนบอกว่าผมไปเกาะกามินไปเกาะจินอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้จะเถียงยังไงนะผมก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรก็คือคนเข้ามาใหม่เข้ามาเก่าก็เดี๋ยวเขาก็ช่วยๆกันแก้ไขกันเองอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมก็คือทำให้ดีที่สุดแล้วก็ยังย้ำว่าถ้าเราสนับสนุนใครได้เราทำให้ทุกคนได้แบบมีโอกาสทำงานได้แบบทำงานที่ชอบอะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวเราจะแบบมีโอกาสสิ่งเนี้ยได้อีกนานแค่ไหนครับผม
แล้วกามินเขารู้ไหมคะว่ามันมีดราม่าแบบนี้มาหรือเราไม่ได้บอกไม่ได้คุยกัน
ผมเป็นคนไม่ที่ที่เครียดหรือบางทีเขาเป็นคนสร้างดราม่าขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งต้องบอกว่าการสื่อสารของไทยกับเกาหลีหรือว่าผู้หญิงเกาหลีหรือผู้หญิงจีนหรือผู้หญิงอะไรที่เวลาพอเขาพูดภาษาไทยคำไหนออกมาแล้วมันน่ารักเหมือนคำว่าฉันหิวฉันหิวเงี้ยเขาก็อาจจะชอบพูดซ้ำเพราะเขาเห็นว่าคนชอบขำกันแต่พอขำไปขำมาปุ๊บคนซวยคือผมคนแม่งบอกว่าผมไม่หาข้าวให้กินผมก็แบบโอ้โห หาให้ทั้งวันทั้งคืนแม่ผมนี่หาให้ทั้งวันทั้งคืนทีมงานผมนี่คือผมบอกให้เลยว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นนักแสดงไทยคนเดียวที่คนดูแลเป็นสิบคนนะตอนนี้เป็นคนดูแลเป็นสิบคนน่าจะเยอะสุดจริงๆนะพี่มีทุกแผนกการดูแลอะไรเงี้ยผมก็แบบพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วครับผม
เขามาอยู่ไทยน้ำหนักเขาขึ้นบ้างไหมเนี่ยเขากินทั้งวันทั้งวี่เลย
อื้อหือผมตัวขึ้นคือถ้าสังเกตดีๆตั้งแต่วันเข้ามาวันแรกหน้าผมยังตอบแล้วผมไม่มีพุงด้วยพี่ตอนแรกอ่ะยังเป็นซิกแพคอยู่เลยคือผมไปรับงานไอ้ที่แบบว่าต้องต้องออกกำลังกายด้วยแล้วก็กินโปรตีนอะไรเงี้ยแล้วแบบถ่ายติดกันสิบสี่วันเรียบร้อยแล้วก็คือว่าวันสุดท้ายคือแค่เหลือแบบโชว์กระป๋องโปรตีนอ่ะแต่ดันแบบอ้าวเว้ยเลื่อนงานก่อนเอาถ่ายงานกับสำคัญกับเขาก่อนอะไรเงี้ยมันเป็นความความอยากทำของเราด้วยนะเรียบร้อยกินทั้งวันทั้งคืนคือแม่ผมก็คอยซื้อข้าวมาเยอะมากซื้อขนมอะไรเงี้ยแล้วทีมงานผมดูแลเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยนับแล้วมันสิบคนจริงๆนะพี่ที่คอยดูแลเขาเรื่องนู้นนี้แล้วแบบของกินคือทุกคนก็แบบพยายามเอาของกินของไทยให้ได้ลองชิมให้ได้ลองกินตัวผมตัวเขาเนี่ยชิมแต่ตัวผมเนี่ยกินจริงเพราะผมจะเก็บสิ่งที่เหลือที่เหลือกินหมดอะไรเงี้ยกินไม่หมดก็ไปให้กินไปนั่งกินกับปลาต่ออะไรเงี้ยครับ
เมนูโปรดในตอนนี้ของของกามิน
เมนูโปรดของกามินตอนนี้ผมต้องบอกว่า
ทุกอย่างทุกอย่าง
ไม่มีนะครับทุกอย่างเพราะว่าเขากินจนเขาจำชื่ออาหารไม่ได้นะเขากินทุกอย่างก็คือแต่ว่าก็คือยังย้ำอยู่สิ่งที่เขาบอกว่าเขาที่ทำให้เขาอยู่ไทยได้เนี่ยเรื่องนึงเลยก็คือเป็นเพราะอาหารด้วยเพราะอาหารไทยแบบถูกปากเขาด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ต้องรสประมาณไหนถ้าแบบกามินกินต้องรสประมาณไหน
ใช่ เขาชอบกินเผ็ดนะครับหลายคนเนี่ยเขาชอบกินเผ็ดก็ยังมาด่าผมอีกเพราะว่าคือประเด็นผมจะบอกให้ว่าเขาชอบกินเผ็ดแล้วเขาชอบลองกินของเผ็ดเพราะจริงอาหารเกาหลีบางอย่างมันก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะก็คือแต่ที่เรารู้คือไม่ไม่ชอบใส่ซอสเยอะต้องค่อยๆใส่ซอสทีละนิดอะไรเงี้ยถ้าใส่ซอสเยอะไปบางทีกินไม่ได้ครับ
เรียกว่ารู้ใจกันเลย
ก็พยายามปรับปรับปรุงกันไปนี่มันก็ยี่สิบวันแล้วนะมันไวมากแต่วันที่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบวันละถือว่าเป็นอะไรที่แบบไวมากก็ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
เห็นวันนั้นเราแบบแอบแอบไปถามเขาบอกว่าขอเป็นแฟน
อืม
ยังไงบ้างแบบช็อตวินาทีนั้น
โอ้ผม ผมไม่แอบหรอกคือจริงๆหน้าหน้ากล้องเนี่ยหลายคนก็เห็นหลายครั้งหน้ากล้องเนี่ยผมตอนหลังๆผมอาจจะแบบไม่ไม่ติดเล่นมากเกินนะครับในการคำถามพวกนี้ผมรู้สึกว่าบางทีผมก็ตัวผมก็อยากจริงจังด้วยเหมือนกันหลังกล้องเนี่ยผมถามบ่อยมากผมถามถามถามบ่อยมากแต่ผมก็ยังบอกว่าทุกอย่างมัน มันด้วยด้วยหน้าที่การทำงานอะไรหลายๆอย่างนะฮะแต่ว่ามันก็ทุกอย่างมันต้องใช้การพัฒนาไปนั่นแหละบางทีพอผมได้โดนเตือนสติก็คือเออมันก็จริงอย่างที่ทุกคนว่าว่าแบบผมเพิ่งเจอกันสองอาทิตย์เองนะเราก็ต้องพยายามไม่ไปเร่งหรืออะไรมากเกินไปเพราะว่าถ้าพอเรามามานับความจริงสำหรับบางคนที่อายุยี่สิบ สามสิบเนี่ยหรือผมตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยกว่าผมจะคบคนหนึ่งเนี่ยบางทีหกเดือนใช่ไหมการคุยกันมันเป็นใช้เวลาหกเดือนใช้เวลาแปดเดือนบางคนใช้เวลาปีนึงคบก็มีนะครับผมของผมที่เป็นนะผมยังไม่เคยเจอใครที่แบบ เร็วมากแล้วคบเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันมีโอกาสก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
แต่นี่คือยี่สิบวันแล้วก็คือเหมือนคบกันนานใช่ไหม
คือตอนนี้ภาพที่ทุกคนเห็นนะมันอาจจะเหมือนว่าแบบโอ้โหรักกันมากคบกันนานจริงๆไม่ใช่เราเพิ่งเจอกันจริงๆเนี่ย
คบกันนานมาก
ยี่ยี่สิบวันจริงๆที่เจอกันนะครับผมแต่ว่าตัวผมก็ยืนยันว่าเราแบบใส่ใจทุกๆอย่างแล้วเขาก็จริงใจเราก็จริงใจแต่ว่าความพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ต้องต้องไปเรื่อยๆเพราะว่าพอจริงอ่ะหน้ากล้องอ่ะเราอาจจะตลกกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังกล้องแต่ละคนมันโตกันแล้วพี่มันเหมือนคนที่อายุสามเอ็ดสามสองคุยกันอะไรเงี้ย
แล้วพอแนทพูดเรื่องแฟนเขาพูดว่าไงบ้างเขา
เขาเขาก็บอกว่า <laughs> ครบร้อยวันเลยเดี๋ยวผมก็ดูค่อยนับร้อยวันผมก็โอ้ยวันเผาผมพอดีเลยไม่ใช่ก็คือว่าผมมองว่าก็นั่นแหละเอาให้ทุกอย่างมันเป็นตามแบบตามที่มันเป็นจริงอะนะหน้ากล้องความน่ารักก็ได้เห็นผมก็จะคอยฉวยโอกาสหน้ากล้องให้ได้เยอะที่สุด
อ่า
<laughs> ไม่ไม่ไม่ก็คือพยายามทำให้แบบน่ารักน่ารักหน้ากล้องเพราะเราก็แบบจริงใจแล้วเราก็แบบเฮ้ยมีโอกาสได้ใกล้ชิดมันก็เป็นอะไรที่มีความสุขมากนะครับส่วนส่วนเดี๋ยววันว่างอะไรที่เราคุยกันเนี่ยเดี๋ยวเราก็ถ้าเราว่างปุ๊บเราก็จะไปเที่ยวกันไปอะไรเงี้ยด้วยครับ
ลองลองยกตัวอย่างตอนขอเป็นแฟนให้ฟังสักช็อตหนึ่ง
เขาจริงๆอะเขาเปิดเล่นๆมาตอนเวลาหน้า LIVE แต่ผมก็จะถามเราก็ถามว่าเฮ้ยเราเริ่มต้นกันเลยไหมเป็นสิ่งที่ผมถามแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคือหนึ่งเรายังพูดกันไม่รู้เรื่องถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องด้านภาษานะผมว่ามันมันมันไม่มันไม่มีอุปสรรคหรอกเพราะว่าภาษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเราก็เห็นหลายคู่ที่ว่าคบฝรั่งสุดท้ายก็พูดกันรู้เรื่องใช้เวลาหน่อยแต่ว่าสิ่งที่มันจะเป็นปัญหาในเรื่องของจริงคือสุดท้ายมันต้องอยู่ที่เวลาผมรู้สึกว่าเราเราไม่ใช่เด็กที่อายุ กี่ขวบที่อยู่ดีมาเจอกันปุ๊บวันแรกแล้วคบแล้วสุดท้ายก็มาเลิกกันแล้วให้มันมีอะไรเงี้ยเราว่าถ้ามันเรียนรู้กันไปได้ก็ดีอยากคบครับอยากคบคุยกันถ้ามีโอกาสคุยกันเดี๋ยวผมก็จะเริ่มบังคับให้เขาคบผมแล้วแหละนะครับผมก็พูดจริงๆนะ <laughs> ใช่
โอเคค่ะ
โอเคอ่ะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ได้ใน
แน็ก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 แบบ
แน็ก แน็กแน็ก ย้อนดราม่าอีกนิดนึงได้ไหมคะ
นิดนึงขอย้อนนิดนึง
ได้เลย
นอกนอกจากลิซ่าแล้วจริงๆก็คือมีแบบว่าเขาแบบดราม่าไปถึงแบบคนเก่าของแน็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับแบบเกี่ยวกับเรื่องทรงผมว่าจะเป็นกามินให้ได้เลยใช่ไหมอะไรแบบ
อืม เรื่องทรงผมยังไงครับพี่
ตัดผมหน้าม้าเหมือนกันอะไรแบบ
ผมที่ทำเออหน้ามาเหมือน
อ๋อ
นี้
กัน
ผมไม่หรอกผมว่าจริงๆผู้หญิงใครก็มีสิทธิ์ตัดผมแบบไหนก็ได้นะครับใครตัดแล้วสวยใครตัดเป็นแบบไหนเหมือนกันอะไรแล้วสวยก็ขอให้แบบน่ารักน่ารักมีความสุขกันทุกๆคนครับผมใช่อย่าไปดราม่าเลยแต่ว่าเรื่องนี้มันก็ห้ามห้ามใครไม่ได้อยู่แล้วนะก็ปล่อยไปเดี๋ยวมันก็เงียบเองนะครับผมตัวผมก็จะพยายามเบรกทุกๆคนให้ได้มากที่สุดครับ
เหมือนเก๋ไก่จะโดนแบบเยอะมากเยอะเยอะที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม คือการโดนเยอะไหมเนี่ยผมจะบอกให้ว่าโดนกันเยอะทุกๆคนแม้แต่ตัวผมอะถ้าเยอะสุดที่โดนอะผมบอกเลยว่ามันมันคือตัวผมแต่ผมรู้สึกว่าผมก็จะทำหน้าที่ในตัวผมให้ดีที่สุดก็คือผมจะพยายามเบรกทุกคนอะไรที่มันเกินเลยอะไรที่มันไม่ดีผมรักแฟนคลับของผมแต่ถ้าอะไรมันผิดพลาดมันเกินเลยผมไม่เคยสนับสนุนสิ่งที่ผิดอยู่แล้วทั้งตัวผมตัวกามินหรือใครผมต้องให้ทุกคนปรับทุกอย่างให้มันเป็นตามจริงให้ดีที่สุดอย่าให้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
อยากบอกไหมแบบว่าเลิกไปคอมเมนต์ได้แล้วอะไร
บอกครับผมบอกจนไม่รู้จะบอกไงแล้วก็มันก็ทั้งทั้งฝั่งเราฝั่งเขาทั้งอะไรเงี้ยหลายๆอย่างผมรู้สึกว่าถ้าถ้ามันแบบเดี๋ยวมันก็ผ่านไปผมเชื่อนะผมเชื่อมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปก็อย่าไปใส่ใจอะไรที่แต่ละคนทำให้รู้สึกไม่ดีในตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งผมหรือฝั่งเขาอะไรเงี้ยก็ถ้ามันผ่านมาแล้วใช้ชีวิตก็ขอให้แบบได้ใช้ชีวิตกันแบบให้ดีที่สุดกันอะไรเงี้ยครับผม
ตอนเนี้ยกามินยังไม่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งกามินรู้อย่างเงี้ยกับเกี่ยวกับดราม่าเราจะอธิบายให้เขาเข้าใจ
อืม ผมผมว่าผมว่าไม่ไม่ใช่เขาไม่รู้หรอกครับอยู่ที่ว่าเขารู้แล้วเขาจะอธิบายออกมาถูกไหมเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าผมว่าคนคนพวก
อืม
พี เค แต่ละหลายคนเนี่ยเขาเขาพยายามหาข่าวนะเขาพยายามหาข่าวแล้วเดี๋ยวนี้การแปลภาษามันง่ายนิดเดียว แค่ก๊อปปี้หรือถ่ายรูปมันก็แปลมาละทำไมเขาเขาจะไม่รู้กันเรื่องพวกนี้เขาต้องรู้อยู่แล้วแหละแค่ว่าเขาจะพูดเขาอะไรแล้วสำคัญสุดทุกคนก็เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วเขาก็รู้ว่าอะไรที่พูดแล้วมันจะอาจจะส่งผลกระทบเขาเหมือนแรกๆที่ว่าอะไรที่ส่งผลผลกระทบต่อเขาเขาก็จะปรับเปลี่ยนให้คนไทยรักเขาชอบเขามากขึ้นอะไรเงี้ยตัวผมก็จะเป็นคนที่คอย support คอยเล่าว่าแต่ละอย่างมันเป็นยังไงแล้วแต่คุณควรเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมใช่
เราอยาก จริงๆนะเครียดไหมคะแต่แบบมีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยโยงมาถึงเรา
ไม่เครียดเลยไม่เครียดเลยเป็นสิ่งที่ที่ที่เราต้องรู้อยู่แล้วแล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็โดนมาโดนมานานมากโดนมานานหลายๆอย่างหลายๆอย่างเลยนะเพราะว่าโอ้จริงๆดราม่าผมโดน ถล่มมาสองสามปีแล้วนะพี่นะถ้าถ้าตามที่ตามดูกันอะไรเงี้ยผมแต่ผมก็มองว่าตัวผมมาโชคดีไม่ได้โชคดีผมอ่ะผมโชคดีแล้วกันที่ผมมีครอบครัวที่ ใส่ใจแต่ไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าเราจะต้องไปทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่หรือทำให้มันเป็นเรื่องที่แบบต้องมาขึ้นฟ้องขึ้นอะไรกันผมมองว่าอ่ะมันเป็นความถ้าพวกคุณพิมพ์แล้วมันได้ระบายได้ความสุขแต่ก็ต้องระวังกันด้วยยุคนี้มันไม่เหมือนยุคแต่ก่อนแล้วแล้วก็คือสำคัญสุดอะถ้ายังไงการเป็นคนที่ ไม่ไปทำอะไรให้มันกระทบกระทั่งคนอื่นได้อะมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรทำกันนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่า เตือนไม่ได้พวกนี้มันเป็นจิตใต้สำนึกของแต่ละคนนะสุดท้ายพอพวกเขาโตขึ้นถ้าเขาเป็นเด็กเขาโตขึ้นเขาก็จะรู้เองว่ามันไม่ควรทำหรือถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่ที่มาทำพอเขามาดูนานๆไปหรือว่าเขาโดนด่ากลับมาบ้างเนี่ยเดี๋ยวเขาก็รู้เองว่ามันไม่ควรทำอะไรเงี้ยก็ให้ทุกอย่างมันปรับไปตามเพราะเราช่วยอะไรใครไม่ได้ทุกคนอยู่แล้ว
เราน้อยไหมเวลาเปิดตัวคบกับใครอย่างเงี้ยก็คนนั้นก็จะมีดราม่าตลอด
ไม่น้อยเลยผมจะบอกให้ว่าผมโชคดี ที่สุด ในหลายๆคนละผมเปิดตัวกับใครผมจีบใครก็มีแต่คน สนับสนุนผมนะผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ยากมากอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ไม่เคยมีความนอยเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่ผมดีใจมากจุดเริ่มต้นมันจะเป็นยังไงสวยงามยังไงมันจะถูกปิดบังมายังไงมันจะถูกเปิดเผยมายังไงแต่ว่าจุดจบมันจะเป็นไงผมก็ไม่ไม่สนใจผมก็รู้สึกว่าถึงผมจะเครียดตอนจบมันจะเป็นยังไงแต่ว่าผมก็ยังมองว่าเราก็ได้ผ่านช่วงที่มันมีความสุขอะมันก็คือสิ่งที่มาช่วย ในช่วงชีวิตเราได้มากที่สุดก็ดีแล้วแค่นั้นพอแล้วแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วขอบคุณทุกคนจริงๆพี่
เราอยากจะฝากบอกกับอะไรกับคอมเมนต์แย่ๆที่แบบว่าคอมเมนต์แย่ๆทั้งเปรียบเทียบทั้งดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับผมพูดผมว่าผมพูดไปหมดละก็ผมรู้สึกว่าก็ฝากให้มีสติในการในการใช้ชีวิตนะในทุกๆอย่างก็คือสำคัญสุดเรียบเรียงคำง่ายๆก็คืออย่าอย่าไปทำอะไรให้เดือดร้อนใครใช้ชีวิตของตัวเองให้มันมีค่าแล้วก็ดีที่สุดแล้วก็รู้รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแค่นั้นก็พอละขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ครับ
ครับ
อินเสิร์ตอินเสิร์ต
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.